ดวงชะตาวันที่ 4 กันยายน 2568 วันที่ 4 กันยายน 2568 ตามปฏิทินจันทรคติ คือวันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน 2568 เป็นวันในช่วงข้างขึ้น เดือน 10 ปีมะเสง ข้อมูลจากปฏิทินวันพระ ระบุอย่างชัดเจนว่า วันนี้ไม่ใช่วันพระ โดยวันพระที่ใกล้ที่สุดคือวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 ซึ่งเป็นวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 10 จากการวิเคราะห์ปฏิทินทางโหราศาสตร์พบว่า วันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน 2568 นี้ มีสถานะเป็นวันอุบาท ซึ่งในทางโหราศาสตร์ถือเป็นวันที่ไม่เป็นมงคล ไม่ควรทำการมงคลหรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ ที่สำคัญ เพราะอาจทำให้เกิดอุปสรรค ความติดขัด หรือปัญหาที่ไม่คาดคิดตามมา วันสำคัญอื่น ๆ วันนี้ไม่มีวันหยุดราชการตามประกาศวันหยุดประจำปี และไม่ตรงกับวันสำคัญอื่น ๆ ของไทย การประเมินว่าวันนี้เป็นวันอุบาทนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อคำทำนายทั้งหมดในรายงานฉบับนี้ และเป็นปัจจัยที่ต้องให้ความสำคัญเหนือกว่าอิทธิพลของดวงดาวในภาพรวมที่กำลังโคจรอยู่ โดยข้อมูลที่สนับสนุนความสำคัญของสถานะนี้ได้อย่างชัดเจนคือ การที่ปฏิทินฤกษ์มงคลสำหรับเดือนกันยายน 2568 ได้ข้าม การให้ฤกษ์สำหรับวันที่ 4 กันยายนไปอย่างชัดเจน ในขณะที่มีการระบุฤกษ์มงคลสำหรับวันที่ 3 และ 5 กันยายนอย่างละเอียด การที่ผู้เชี่ยวชาญด้านฤกษ์ยามตัดสินใจไม่ให้ฤกษ์ใด ๆ ในวันนี้ ย่อมเป็นข้อบ่งชี้ที่หนักแน่น ถึงพลังงานเชิงลบของวันอุบาท ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ดังนั้นคำแนะนำในส่วนต่อไป จึงจะเน้นไปที่การลดความเสี่ยง การป้องกัน และการปรับตัวให้สอดคล้องกับพลังงานของวัน มากกว่าการมุ่งเน้นการลงมือทำหรือการริเริ่มสิ่งใหม่ ๆ ภาพรวม วันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน 2568 นี้ ไม่ใช่วันดีสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ หรือการตัดสินใจที่สำคัญ เนื่องจากสถานะของวันอุบาทจะส่งผลให้เกิดความติดขัด ความล่าช้า และปัญหาที่ไม่คาดคิดตามมาได้ แม้ว่าภาพรวมในสัปดาห์นี้จะมีพลังงานที่ดีจากดาวพฤหัสบดี ที่โคจรในตำแหน่งมหาอุด แต่พลังงานในวันนี้โดยเฉพาะนั้น ถือว่าไม่เป็นมงคล และควรหลีกเลี่ยงการกระทำที่เสี่ยง การงาน ภาพรวม การงานมีแนวโน้มที่จะไม่ราบรื่น มีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อย หรือมีเรื่องให้ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า คำแนะนำ ควรเน้นไปที่การสะสางงานเก่าที่ค้างคา การตรวจสอบเอกสาร และการวางแผนงานสำหรับอนาคต การเงิน ภาพรวมมีแนวโน้มที่จะมีรายจ่ายที่ไม่จำเป็นหรือเกิดการสูญเสียเงินจากความประมาท ควรระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง คำแนะนำ ควรงดการตัดสินใจทางการเงินครั้งใหญ่ พกเงินสดเท่าที่จำเป็น และมีวินัยในการใช้จ่าย ความรัก คนโสดไม่เหมาะกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ควรมองดูให้ดีก่อนตัดสินใจ เพราะคนที่เข้ามาอาจไม่จริงจัง คนที่มีคู่อาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อย ควรใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการสื่อสาร และพยายามหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกัน สิ่งที่ควรทำและจุดแข็ง สิ่งที่ควรทำ ใช้เวลาทบทวนงานที่ทำมาแล้ว วางแผนการงานและชีวิตในระยะยาว พักผ่อนและทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ในบรรยากาศที่สงบ จุดแข็ง ความอดทน ความรอบคอบ และการรู้จักถอยออกมาเพื่อทบทวน จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคในวันนี้ไปได้อย่างปลอดภัย สิ่งที่ไม่ควรทำและจุดอ่อน สิ่งที่ไม่ควรทำ หลีกเลี่ยงการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ การเซ็นสัญญา การลงทุนที่เสี่ยง และการโต้เถียงกับผู้อื่น ข้อดีและข้อเสีย ข้อดี เป็นวันที่บังคับให้คุณต้องชะลอความเร็วในชีวิต ทำให้คุณได้มีโอกาสเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต และสร้างรากฐานที่มั่นคงขึ้นในระยะยาว ข้อเสีย อาจต้องเผชิญกับอุปสรรคและความล่าช้า ทำให้รู้สึกไม่พอใจหรือท้อแท้ได้ง่าย คำแนะนำและแนวทางการปรับแก้ไข แนวทางที่ดีที่สุดในวันนี้คือ การเปลี่ยนเป้าหมายจากการลงมือทำ เป็นการเตรียมพร้อม ใช้โอกาสนี้ในการจัดระเบียบความคิดและแผนงานต่างๆ เมื่อปัญหาเกิดขึ้น ให้ใช้สติและเหตุผลในการแก้ไขมากกว่าอารมณ์ และพยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น